สวัสดีครับ พ้องอ้ายแสน ชาแนลคือเก่านะครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามากินซอยจุ๊พี่น้อง ซอยจุ๊ ซอยห่างบักใหญ่เลย คำบักใหญ่คำตาเหลียกนะครับ ซอยจุ๊คำตาเหลียกพี่น้อง แก้เมียจักหน่อยกันพี่น้องขออนุญาตแก้เมียจักหน่อยกันเด้อนี่ อ่า อ่าโอ้ สูซ่าสูซ่าพี่น้อง คำบักใหญ่เลยบัดนี้ อืม ผักมามีเนี่ยเขียนหน่วยหนึ่งพี่น้อง เก็บมาเลาะทางบ้านนี่ละ อืม
อืม
อืมมึงตอนเลยพี่น้อง ซอยห่างแท้ๆได้ป่ะ มึงตอนเลย บักใหญ่เลย อืม เบิดตัวนั้นทางแซ่บพี่น้อง
เสียงผู้ใดมาแสดง
คักคัก อืม อืม หวาน เกี๊ยวกับหวานพี่น้อง
เจ้าเสือมาใส่สูตร
มาเฮาพี่น้อง
โอ้ยคือเก่าหลาเขาเขาดันดันคือเขาเนี่ย เขามันเลยเขาดันในแล้ว เป็นคือกันที่ว่านะ
มันนั่นว่างบ่ได้แต่ที่แรกล่ะแม่สา
ก็เลยยิงว่า
บ่ค่ะบัดนี้พื้นมันสโลป พอพื้นสโลปหลายแล้วแล้วนะ อ่าตรงนี้มันอ่าตรงนี้มันไว้นี่แท่นไว้นี่
อ่า
ตัวนี้ แท่นสิไว้
ตอนหมกเอฟเลย
โอ้
ดันแล้วตัวเขาจะได้กันเนี่ย
พยายามโยก
ดันเขาแล้วตัวเขาจะได้กันซื้อ
นี่นี่
ไอ้แต่ตรงนั้นแหละที่ต้องแซ่บวัน
อืม เติมน้ำชากันพี่น้องเติมน้ำชา
ได้กว่าจ้ะ
เก่าห้อนน้ำน้ำมัน
อืม
ดูเลย
เอานะ
ไอ้เก่าห้อนเก่านั่น
เอาเอาตั้งก็ติด
ครับ
ติดแต่มึงยกก็มาทิ้งหมด
ยี่ผมเมียนครับ เอ้ยรู้เนี่ย
แต่ใส่ได้เหรอก็มึง พอเขาบนโอ้ยเขาเห็นดีแล้ว ไอ้แกตัวมันหนามันเลยมันเลยเลือดออกเลือดออกเย็นมันเยอะเลยตามเขาเขาใส่คนเดียวเป็น อาบน้ำได้มาล้างน้ำด้วย ผมบอกพ่อแล้วว่าแต่กำลังจะ
ครับ นั่นเนียนเลยครับตรงนี้
เขาไปตัดพอดีใส่ตามเขา
ครับ ผมขันเลยแล้วครับ เนียนแล้วละ ขันเลยเหรอครับ
เอาเพื่อไว้
ไม่มาอยู่ที่ยังไง
ย่างเนี่ย
ที่ก่อนนะครับโอ้ครับผม
ย่างเนี่ย
ครับผมผมต้องกินบัญชีอยู่
โอ้ขอบคุณครับ
อ๋อคือว่า
อืม
เฮ็ดของโต๊ะก็ซื้อมาก็เลยก็เลยเลื่อนมา
โอ้
ครับ
เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ดกัน ตอนหมกไงเลย ตอนหมกเอฟ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้อง ซอยไปพร้อมกินไปน้ำเลย
หลับย่างเลย
น้ำซ่ากับแซ่บหลาย อ่าโอ้ เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ด อืม อืม อ่า อ่า <laughs> ตอนแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งรุ่นเนี่ยทั้งไม่ทั้งลงเลย <laughs> กินกินมาลงเลย หวานนุ่มพี่น้อง เนื้อเป็น อืม เด็ดครับ เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ด มาทาน
จะเอาไปแบ่งใส่จานนั้นอีก เดี๋ยวเข้าตู้เย็นแล้ว
อืมพี่น้อง นี่นะตอนนี้ไง ตอนนี้มันยังสะใจพี่น้องตอนแบบสะใจเลย ผมมีผักพี่น้องหาผักบ่ได้ เอาแบบ ลูกทุ่งง่ายๆแหละ อืม อืม ซอยจุ ใส่มันลอยกระทงเลย อืม เบิ่งความยาวรถ เบิ่งความยาวเลยพี่น้องเลย ให้มันค่าเขียวเครื่องนึงนี่ได้หักไม้ทางลงแต่ไป ก่อน หักไม้ทางลงเลย ส่วนหนึ่งค่าเขียวส่วนหนึ่งกำลังอื่นลงทองนี่ขันอื่นบ่ลงนี่หักไม้ทางลง เออ อืมอืมอืม เลียมือ แซ่บจนเลียมือ เด็ดคัก เอาอยู่ในครัวเลยพี่น้อง อืม เอาในครัวเลยบ่ต้องออกข้างนอกมาเนี่ย แดดมันร้อนอยู่ อืม นี่หักไม้ทางลงดีป่ะเนี่ย โอ้ยมันยาว อ่า สุดท้ายพี่น้องตอนสุดท้าย บักใหญ่เลยพี่ โอ้ยสุดท้ายพี่น้องมาเด้อบัดเดี๋ยว อืม อืม แซ่บเดียวมือ เดียวมือแซ่บครับ เบิดแล้วพี่น้องบาดเนี่ย ขอบคุณกับคุณพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ เบิดแล้ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ คลิปนี้เอาไว้สมีพี่น้องพอกันคลิปหน้านะครับเด้อ อ้ายแสนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ